เกิดเหตุกราดยิงที่โรงเรียนมัธยมศึกษาที่รัฐมิสซูรีของสหรัฐค่ะ เกิดเหตุมือปืนซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่จบการศึกษาไปเมื่อปีที่แล้วก่อเหตุยิงที่โรงเรียนมัธยมศึกษาในรัฐมิสซูรีของสหรัฐอเมริกาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2คนบาดเจ็บ6คน ผู้อยู่ในเหตุการณ์เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุบุกเข้าไปในโรงเรียนเวลาประมาณ 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นก่อนที่จะใช้ปืนยิงครูและวัยรุ่นหญิงหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนและตำรวจรีบเข้าไประงับเหตุและยิงปะทะกับผู้ต้องสงสัยทำให้ผู้ต้องสงสัยเสียชีวิต เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าการก่อเหตุในครั้งนี้มีเป้าหมายที่จะสังหารใครคนใดคนหนึ่งแบบเฉพาะเจาะจงหรือไม่โดยแฮร์ริสไม่เคยมีประวัติก่ออาชญากรรมมาก่อน เจ้าหน้าที่กู้ภัยอินโดนีเซียเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุกลางทะเลหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้เรือบริเวณนอกชายฝั่งทางใต้ของประเทศทำให้ผู้โดยสารทั้งหมดต้องหนีเอาชีวิตรอด หน่วยกู้ภัยเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่อไป โดยเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 14 คน มีผู้รอดชีวิตอย่างน้อย 312 คน ขณะที่สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ยังไม่แน่ชัด อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรือและเรือข้ามฟากเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยในอินโดนีเซีย เนื่องจากมาตรฐานด้านความปลอดภัยในการใช้เรือขนส่งอย่างไม่เข้มงวดมากนัก สภาพการจราจรในกรุงธากาของบังกลาเทศเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางสายฝนที่ตกลงอย่างต่อเนื่องจนมีน้ำท่วมขังหลังจากรัฐบาลสั่งให้ประชาชนหลายแสนคนอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงก่อนที่พายุไซโคลนสีตรังจะพัดขึ้นฝั่งและสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง รัฐบาลจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวมากกว่า 7,000 แห่งเพื่อรองรับประชาชนมากถึง 3 ล้านคนขณะที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมสิ่งของช่วยเหลือจำเป็นสำหรับค่ายผู้ลี้ภัยซึ่งมีชาวโรฮิงญาพักอยู่มากกว่า 1 ล้านคนแล้ว เจ้าหน้าที่ในภูมิภาคเปิดเผยว่าจากการประเมินคาดว่าประชาชนอย่างน้อย 250,000 คนในเมืองชายฝั่งอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วโดยอิทธิพลของพายุลูกนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 5 คนและรัฐบาลเกรงว่าตัวเลขอาจจะสูงกว่านี้